ไอ้ก็มึงโอ้จีเขาก่อนเนาะ หรอ หยอกcho con nè ดินดูดดินดูด แต่ละฮะ แต่ละมา ก็ว่าจีรอ
ว่านั่นเหรอ
ก็นั่งรอ ก็คิดเลียตาแน่ ก็มาก่ออะไรไปย่อ
อุกว่า อุตกินะ
ก็ได้จี โอ้ ก็ดูตาไปย่อ
อืม อุดุนดาเลยเลย
ไอ้อีโยลีจันเนาะอุติจิโมเอ่อ เสื้อผ้าแน่ อุติจิงกาก็เลยจีชอตัวแน่ เออ
อุตาโน
เอออุยโอยจันเนาะ
อืม
อืม ก็มันหนากูรู้ชอเหรอ
อุกินะ
เอ้าไอ้ก็ได้จิโมชอหนาแน่ อันนี้จะรู้ชอ
ตาลูทอ
เออไอ้ก็รู้ชอจ้าละ
ลูทอ
โอ้ยโซ่ก็มา
ลูทอ ตาลู
คิเลียตาไปอ่ะ แต่กูไปนะกูไปเอาเต้นะก็ย่อ ก็ชอบก็อ๋อ
ก็ได้มีอยู่เจ็ดพันเดียวจะชูจีจะรู้ชอบซื้อ